สวัสดีครับ ผมดิวเดอะสตาร์5นะครับผมสวัสดีชาว Gmember ทุกคนนะครับผมก็วันนี้นะมีเพลงใหม่มาแนะนำใหม่ล่าสุดเลยนะฮะชื่อเพลงว่าคนน่ารักที่ไม่น่าไปรักครับผม เนื้อหาก็จะเป็นแบบว่าออกแนว ชอบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเขาน่ารักมากแต่ว่าถ้าเกิดเข้าไปจีบเนี่ยอกหักแน่นอนก็เลยบอกเขาว่าเธอเป็นคนน่ารักที่ไม่น่าไปรักตอนนี้ฉันขอหยุดพักดีกว่ารอให้คนมาจีบเธอน้อยกว่านี้ก่อนแล้วฉันค่อยเข้าไปจีบครับ นี่เป็นประมาณนี้เป็นแบบว่าออกแนวเล่นตัวนิดนึง เล่นตัวหน่อยๆครับ เหตุการณ์นี้บ่อยมากเพราะว่า โลกเราปัจจุบันทุกวันนี้แม้แต่การเดินถนนผ่านไปผ่านมาคนน่ารักเยอะมากแล้วก็คนน่ารักเนี่ยมักจะมีแฟนแล้วครับผมพอมีแฟนแล้วปุ๊บเราก็ต้องได้แต่มองเฉยๆ <laughs> แล้วก็ต้องรอให้คนเลิกกับแฟนก่อนแล้วเราค่อยไปจีบครับ เพลงนี้ถ่ายทอดไม่ยากครับผมแต่ว่า อัดมาหลายแบบเหมือนกันคือมีหลาย feel มากตอนแรกจะให้เป็นสนุกสนุกแบบสุดเหวี่ยงเลยพอสนุกเสร็จปุ๊บเอ๊ะยังไม่ใช่ยังไม่โดนก็เลยลดดีกรีมาเป็นแบบว่าเป็นผู้ชายแบบว่า แอบเขินๆผู้หญิงเล็กน้อยอะไรเงี้ยคำสุขุมสุขุมเล็กๆก็จะเป็นอีก feel นึงน่ารักน่ารักดีครับผมชอบครับ เธอคือคนน่ารักที่ไม่น่าไปรักเจ็บหนักแน่นอนเธอรักเข้าไป อยากให้เธอค้นหาดูใครต่อใครให้พอฉันขอรอคอยตรงนี้รอเมื่อความน่ารักลดลงแล้วตัวเลขเข้าแถวเริ่มน้อยกว่านี้อยากชอบใครตอนนี้ได้เลยตามใจ วันหนึ่งฉันจะมารัก เธอ ครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมซิงเกิลใหม่นะครับของผมนะชื่อเพลงว่าคนน่ารักที่ไม่น่าไปรักนะครับผมก็อยากจะให้ลองติดตามชมดูชอบไม่ชอบยังไงนะก็ลองฟังดูก่อนถ้าไม่ชอบก็โหลดเก็บไว้ถ้าเกิดชอบก็โหลดเก็บไว้อีกเหมือนกันนะครับผมหรือถ้า2อันไม่พอก็โหลดเพิ่มเป็น10 อันเลยก็ได้ครับ ขอบคุณครับ